Hello everyone, welcome to English Time นะคะ by Teacher Nest. Today we learn about การบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนการบรรยายลักษณะบุคคลเรามาทบทวนคำศัพท์เรื่อง my face กันก่อนนะคะ โอเค ไปดูสไลด์แรกเลย ทบทวน ทั้งหมดมี หก นะคะ หก words นะคะ คือ หก คำ คำแรก head head ศีรษะ hair ผม hair ผม eye ตา eye ตา ear หู ear หู nose จมูก nose จมูก mouth ปาก mouth ปาก โอเค เป็นไงกันบ้างคะ เราทบทวนคำศัพท์แล้วมีใครจำได้เปล่าว่ามีอะไรบ้าง ถ้าใครยังจำไม่ได้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ โอเค ทีนี้คุณครูจะขึ้นสไลด์ใหม่ โอเค ประโยคนี้เขาบอกว่า look at me ให้นักเรียนดูภาพไปพร้อมๆกัน I have short hair. I have big eyes. I have a big nose. I have a small mouth. Again อีกหนึ่งรอบนะคะ I have short hair. I have big eyes. I have a big nose. I have a small mouth. มาดูประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า I have short hair. เขาบอกว่าฉันเนี่ยมีผมทำไมคะ short แปลว่าสั้นนะคะ เป็น adjective จะอยู่หน้าคำนาม มีผมสั้น I have big eye ฉันมีตาดวงใหญ่สองดวง I have a big nose นะคะ ฉันมีจมูกอันใหญ่ อันสุดท้าย I have a small mouth ก็คือ ฉันมีปากขนาดเล็ก ทีนี้นักเรียนมารู้จักคำศัพท์กันก่อนนะคะ short short แปลว่าสั้นนะคะ short แปลว่าสั้น big แปลว่าใหญ่ small แปลว่าเล็ก long แปลว่ายาว คำเหล่านี้เรียกว่า adjective นะคะ คำคุณศัพท์ ต่อไปนะคะ big eyes นะคะ นักเรียนดูรูปภาพด้วยค่ะ big eye ตาดวงใหญ่ใช่ไหมคะ ตาสองดวงขนาดใหญ่นะคะ ดูตาเด็กผู้หญิงคนนี้ ต่อไป a small mouth a small mouth เขาชี้ไปที่ปาก เขามีปากอันเดียวเราจึงใช้ article นำหน้าคือ a นะคะ a small mouth ก็คือมีปากขนาดทำไมคะ เล็กค่ะ ต่อไปรูปภาพต่อไป Big ears big ears ก็คือทำไมคะ มีหูสองข้างที่ทำไม ขนาดใหญ่ อ่า ต่อไป next short hair short hair แปลว่า ผมสั้น very good long hair long hair what does it mean long hair แปลว่าอะไรคะ ผมยาวนะคะ โอเค มาพูดถึงการบรรยายลักษณะบุคคลนะคะ สไลด์ต่อมา อ่า นักเรียนดู มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ประโยคเขาให้มาว่า He has a big nose He has a big nose นะคะ เขาให้คำว่า a big nose มา ผู้ชายเราจึงใช้ he นะคะ ตามด้วย has นะคะ ตามด้วย has นะคะ He has has แปลว่ามีนะคะ ถ้าเป็น I เราจะใช้ have นะคะ ไม่ได้ใช้ has ซึ่งแปลว่าเขามีจมูกทำไมคะ ขนาดใหญ่นะคะ ต่อไป she อ่า เป็นผู้หญิงเราจะใช้ she นะคะ She has big eyes She has big eyes แปลว่าเธอมีตาสองดวงขนาดใหญ่ เขาให้คำว่า big eyes มานะคะ เราก็เลยมาแต่งประโยคใหม่ใช่ไหมคะ ต่อไป He has a big eye He has a big eye เขาจิ้มไปที่ตาข้างเดียว ก็แปลว่าเขามีตาหนึ่งดวงขนาดใหญ่นะคะ ใช้คำว่า a big eye ต่อไป She has long hair She has long hair ผู้หญิงมีผมยาวนะคะ ผู้หญิงใช้ she เห็นไหมคะ ตามด้วย has นะคะ ต่อไปนะคะ He has a small mouth He has a small mouth แปลว่าเขามีปากขนาดเล็กและมีปากกี่อันคะหนึ่งอันด้วย ผู้ชายใช้ he และเชื่อมด้วยคำว่า has ใช่ไหมคะ แล้วตามด้วย a small mouth อ่า very good อันสุดท้ายละ อันสุดท้าย he has big ear He has big ears แปลว่าเขามีหูสองข้างขนาดใหญ่นะคะ big ears นะคะ ผู้ชายใช้ he อ่า โอเค จบแล้ว เป็นไงบ้างคะ การบรรยายลักษณะบุคคลยากหรือง่าย อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากอย่าลืมกลับไปทบทวนเป็นการบ้านด้วยคะ และคุณครูจะไปแจ้งการบ้านในกลุ่มไลน์นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ